สวัสดีครับพบกับ Set-thong ครับ พบกันครั้งนี้ผมนำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของคาถามาฝากทุกๆท่านเหมือนเช่นเคยนะครับ คาถาที่นำมาฝากทุกๆท่านในครั้งนี้นะครับชื่อว่าคาถาอิติปิโสบัวบาน คาถาอิติปิโสบัวบานนี้เป็นของหลวงพ่อกันแห่งวัดพระญาติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตามข้อมูล เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ คาถาอิติปิโสบัวบานนี้นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ มีชีวิต คือเรียกว่ามีชีวิตตกต่ำเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตตกต่ำทำอะไรก็ไม่ขึ้นชีวิตมีแต่อุปสรรคเขาบอกว่าใช้คาถาบทนี้แล้ว ชีวิตจะกลับกลายจากร้ายกลายเป็นดีนะครับประมาณนั้น ศักดิ์สิทธิ์ยันชั้นฟ้านี่คือรูปของหลวงพ่อกันนะครับ หลวงพ่อกันแห่ง วัดพระญาติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อกันธรรมโชติท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2390 ตรงกับปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาเจษฎาบดินทร์พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับณตำบลอรัญญิก อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ตรงกับปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาเจษฎาบดินทร์นะครับพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หลวงพ่อท่านมีพระปฏิปทาที่ดีท่านถึงแก่มรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2477 นะครับ มรณภาพนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2477 ตรงกับรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลนะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงตั้งแต่ยุคสมัยนั้นเลยนะครับก่อนขึ้นคาถาขึ้นนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจากนั้นขึ้นคาถานะครับจะสวด1จบ3จบ9จบหรือสวดภาวนาไปเรื่อยๆก็ได้นะครับจะยิ่งดีด้วยซ้ำไป คาถาขึ้นอย่างนี้นะครับ อิติปิโสภความะอะอุทุกขัง กุศลธรรมา อกุศลธรรมาอิติปิโสภควาอุอะมะอุ อนัตตาทุกขาอทุกขาธัมมาสวาสุนามะรูปังทุกขังสวาสุนามะรูปังอนิจจังสวาสุนามะรูปัง อนัตตา อะระหังสัมมาติวาคะพะโท อีกสักครั้งนะครับ อิติปิโสภควา มะอะอุทุกขัง กุศลธรรมา อกุศลธรรมา อิติปิโสภควา อุอะมะอุ อนัตตาทุกขา อทุกขาธรรมา สวาสุนามะรูปังทุกขัง สวาสุนานะมะรูปังอนิจจัง สวาสุนามะรูปังอนัตตา อะระหังสัมมาติวาคะพะโท เป็นคาถาที่หลวงพ่อกันธรรมโชติใช้ทำน้ำมนต์ใช้ภาวนาใน การนั่งกรรมฐาน ซึ่งถ้าใครได้สวดเป็นประจำชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองไม่ตกต่ำถ้าใครหมั่นภาวนาทำจนเป็นกิจวัตรหมั่นสร้างความดีละเว้นความชั่วนะครับแล้วเวลาสวดเนี่ยนำดอกบัวมาปักไว้ในแจกันก็ดีนำมาลอยน้ำก็ดีสวดภาวนาไปเรื่อยๆจะพบว่าดอกบัวนั้นบานขึ้นเรื่อยๆนะครับ เน้นย้ำว่าถ้าใครที่มีชีวิตตกต่ำนะครับให้สวดภาวนา พระคาถานี้ไปเรื่อยๆและใช้เป็นประจำใช้จนเป็นกิจวัตรนะครับเรื่องต่างๆของชีวิตที่ร้ายๆอยู่ก็จะกลับกลายเป็นดีนะครับ นี่คือเหรียญของหลวงพ่อกันแห่งวัดพระญาตินะครับสมัยนั้นท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากมีพระเครื่องออกมาให้ลูกศิษย์ลูกหาใช้มากมายเป็นที่เคารพนับถือของผู้คนเรียกว่าทั่วประเทศก็ว่าได้โด่งดังมากนะครับ ผมบอกไว้เสมอนะครับการที่เราจะใช้คาถาให้ได้ผลนั้นตัวเรานั้นต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับคนดีมีศีลธรรมประกอบไปด้วย มีสุจริตธรรมที่ดีทั้ง3คิดดีพูดดีทำดี และที่สำคัญเลยคือเราเป็นชาวพุทธนะครับเราควรจะถือศีลห้าให้ได้นะครับถือศีลห้าให้ได้ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่น มาเป็นของตนเองนะครับไม่ประพฤติผิดในกามไม่ผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขานะครับไม่โกหกมดเท็จหลอกลวง ไม่เสพ สุราไม่ยุ่งเกี่ยวกับสุราไม่เสพเครื่องดองของเมาไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหลายทั้งปวง เรียกว่าถือศีลห้านะครับเราถือศีลศีลก็จะคุ้มครองเราอย่างน้อย ศีลห้าก็บอกว่าอย่าทำอะไรในสิ่งที่มันไม่ดีไม่ดีทั้งหลายเมื่อเราไม่ทำอะไรในสิ่งที่มันไม่ดีทั้งหลายมันก็จะเป็นความดีเกิดขึ้นมาในชีวิตนะครับสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันก็จะคุ้มครองเราได้ในอนาคตนะครับเป็นเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องของคาถา ที่เราควรจะต้องประพฤติปฏิบัติเพราะเราเป็นชาวพุทธนะครับและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการประพฤติตนให้ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีตามวัฒนธรรมที่ดีที่งามนะครับเป็นเรื่องที่ควรทำนะครับนี่คือสิ่งที่ดีๆ ก่อนที่จะใช้คาถาเราควรที่จะดูแลตัวเราให้อยู่ในครรลองของธรรมก่อนนะครับ โอเคครับเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับคาถานะครับขอบคุณมากที่รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ